Seven, eight, nine. Because of you I shine.
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
สวัสดีครับพวกเรา BUS
BUS นี้มาร่วมงานเป็นยังไงกันบ้างคะมีเดินแฟชั่นด้วยแล้วก็มีกิจกรรมเนาะ
ใช่ครับ เอ่อ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผมที่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเดินแบบครั้งนี้ครับผมเพราะว่าก็นานๆทีเนาะเราก็จะได้มา แล้วครั้งนี้ก็มีเพื่อนๆเราอีกสามคนมาด้วยครับผมตอนที่เราไปเดินตรงหน้าพับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สนุกดีครับ
yeah
วันเออวันนี้อยากให้พูดถึงแบบว่าชุดของแต่ละคนเลยไม่ธรรมดากันเลยนะอ่ะเราเริ่มจากใคร
ครับผม อ่า
อ่ะผมก่อนก็ได้
เอาเริ่มจากพี่ไทยก่อนปะ
ช่วงผมมีมีจะมีกระเป๋าด้วยแล้วก็ห้อยดอกทานตะวันสองอันนะครับผมก็แบบว่า feel feel หวานๆน่ารักน่ารักเพราะว่าวันนี้คือจริงสีผมไม่ซ้ำกันเลย มีสีครีม สีเหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วกระเป๋าก็สีน้ำเงิน
หมวกสีส้ม
ก็หมวกสีส้มอีกอันก็คือแบบเป็น feel แบบว่าสีสันแบบว่าหวานหวานหวานเจี๊ยบใครอยากไปแต่งตามก็ match สีได้ครับผมสีแบบหลากสีไปก่อนเน้นเน้นเน้นแบบเน้นสีเยอะไปก่อน
อันนี้เป็นแบบตัวเองบ้างไหมคะ
yeah
ก็เป็นตัวเองเพราะว่าชอบแบบว่าความจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วความแบบว่าความปนๆกันมั่วๆแต่ว่ามีสไตล์
อ่า
เอามันแบบมัน
no
เขาเรียก abstract abstract
ใช่
<laughs>
ผมก็จะต่างกับพี่ไทยนิดนึงครับ ผมจะมานิ่งๆ สีสีน้อยๆ แต่ cool ๆครับผมเป็นเรียกว่า
คือหนาวคูคูหนาว
ใช่หนาวด้วยร้อนมากเลยต้องใส่ชุดนี้อ๋อใช่
อ๋อ
เอ๊ะเราไม่ใช่ธีม summer หรอ
อ๋อ นี่เป็นธีม summer แบบแบบ
แบบ cool หน่อย
cool ๆครับ เป็น summer cool ใช่
เออคูคูเท่ๆอ่ะ ไม่ใช่หนาว
อะไรครับ
summer ขั้วโลกเหนือ
อ๋อ ประเทศไทยก็ใส่ได้ครับอย่างนี้เหมือนกันนะ
เออ ไม่ถ้ามาเดิน SiamCenter ก็ใส่ได้ไง
ใช่ครับ ทุกคนก็ผมก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วด้วยปกติเป็นคนชอบใส่อะไรตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีความสีดำๆขาวๆ แล้วก็ cool ๆครับ ก็ชอบมากครับตอนนี้
ผมว่า street ก็แบบเป็นสไตล์ที่เข้ากับจังมาก
ขาสั้นด้วยครับ
อ๋อผมไม่
โอเคอ่ะอลันคะ
ครับผมของผมก็เหมือนไล่จากไทยมาจากมาผมแบบมันก็จะมีความเข้มขึ้นเรื่อยๆของผมก็เอ่อสไตล์มันจะเป็น feel แบบ เอ่อนักแข่งรถนิดนึงมีความซิ่งซิ่ง
อ่า racing
เนี่ยแล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบแบบแล้วมันจะเป็น feel street แล้วก็พอมัน add ความซิ่งเข้ามาด้วยความที่ตัวเองชอบดูแบบว่าเอ่อรถแข่งอยู่แล้วก็เลย
แม็กควีนอ่ะ
Lightning McQueen
เหมือน
นะครับ ครับผมก็เลยชอบชุดนี้มากๆครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนที่ผมได้ใส่ feel แบบว่าแจ็คเก็ต crop ด้วย รู้สึกใหม่ดี
ตามดูรูปกันอ่ะเอเอค่ะ
ครับผมก็ของเมย์ก็เป็นลุคของ Nature Project นะครับก็รู้สึกว่าแบบว่าเป็น feel ทะเลทะเลเนาะแบบว่าชิลๆแล้วก็มีหมวกมีหอยตรง
เอเอพูดดังๆลูก
มีหอยตรงแบบรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับก็รู้สึกว่าเป็นชุดเป็นชุดที่แบบดูชิลๆแล้วก็ไปเที่ยวทะเลได้ ครับ
แต่ของเอเอนี่คือมีครอปที่หมวกนี้ด้วยเก๋ๆเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็รู้สึกว่าน่ารักดีแบบไม่ค่อยได้ใส่หมวกแบบนี้แต่ว่าพอ
เดินแล้วมีตีหน้าตีแก้มไหม
ตีแก้บ้างไหม
เดินเดินแล้วมีตีแก้มบ้างไหม
ตีหน้าตีแก้มบ้างไหมมีตีบ้างไหม
ก็ตีบ้างนะแต่ว่าก็ชิวๆสบายๆ
อ่า
ความกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักดีครับกุ้งกิ้ง
จริงนะเอ๊ะค่ะ
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งแมว
อ่าของน้องเป๊กค่ะ
ครับผมของผมก็ผมบอกก่อนเลยผมนี่ชอบชุดนี้มากครับผมก็คือเราไม่ค่อยได้ใส่อะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็แบบอยากอยากอยากลองใส่อะไรแบบนี้มานานแล้วมีแบบดูมี detail อะไรแบบเยอะๆหน่อยอย่างชุดนี้เราก็จะเห็นแบบเป็นมุกทั้งตัวแล้วก็ข้างในจะใส่เป็นเสื้อกล้ามซีทรูครับผมก็เอ่อเอาจริงๆตอนแรกตอนถืออะเดินมีดอกไม้ด้วยผมรู้สึกว่าแล้วยิ่งผมยาวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบวันนี้แบบเลิศมากๆชุดผม
เรียกว่าเป็นลุคที่ไม่เคยมีใครเห็นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับยังยังไม่เคยมีใครเห็น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยฮะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบเทวดาเทวดานะครับ
แบบนี้
ใช่เทวดา
<laughs> เทวดา
ลอยมาเลยครับ
อ่าอย่างของ BUS เนาะก็มาแบบร่วมงานกับสยามมาบ่อยมากอะไรเงี้ยสยามเซ็นเตอร์บ่อยมากด้วยอะไรเงี้ยเอ่อลองชวนแฟนๆกันดีกว่าให้มาแบบอัปเดตเทรนด์ที่สยาม
อัปเดตเลยนะผม
อะไรอัปเดตนะ
อัปเดตเทรนด์
เป็นเทรนด์
อ่าโอเคครับก็
อ๋อ
ช่วงนี้ SiamCenter ก็มีงานชื่อ The Trend Center Curated by MINT นะครับ ก็เรามีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Entertainment หรือว่ากิจกรรมแฟชั่น ก็อยากชวน BEUS ทุกๆคนมา SiamCenter แล้วนะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพไม่ต้องไปไหนไกลช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็
ใจกลางเมืองด้วย
มีใช่ใจกลางเมืองด้วย
ใจกลางเมือง
กิจกรรมก็จะหมดวันที่ สิบ มีนาครับ ฝาก BEUS ทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ BEUS ก็เที่ยวได้ครับก็มามาเทรน
Yes
ซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์นี้เจอ
ทุกๆคนเลย
BUS ที่นี่ไหมเจอ BUS ที่สยามไหมซัมเมอร์นี้
นี่ครับวันนี้วันนี้ก็เจอแล้ววันนี้ก็เจอแล้วนี่ถือว่า summer อยู่ก็เจอเจอแล้ว
ซัมเมอร์นี้ อ่ะอันนี้ถือว่าซัมเมอร์อยู่นะครับช่วงนี้
อ่าโอเคอ่าอ่าถามถึงงานของเราหน่อยอ่าซิงเกิลซิงเกิลแรกเอ้ยซิงเกิลที่สองใช่ไหม
สองครับ
ออกไปแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างคะ
Watch your step Watch your step
feedback ดีมาก
อืม
อ่า ตอนผมรู้สึกว่าเพลงที่สองแบบเพลงมีเพลงมีความ
เท่ขึ้น
เท่ขึ้นมาสนุกขึ้นมามาก แล้วก็แบบว่า color จีจ้าเหมือนชุดไทยเลย
ครับผม
ของเพลงนะ
ชุดชุดในตอนที่ใน เอ็ม วี ก็จีจ้าเหมือนกันมีแบบ magnet มีอะไรแบบว่า
จีจ้าอ่า
abstract abstract
ถ้าพูดถึงในชุด เอ็ม วี ผมก็ใส่เหมือนคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันครับเรียกได้ว่าเหมือน
อ่า
เออคล้ายๆกัน
เป็น character ฮะอันนี้
yes yes เพลงก็ได้รับ feedback ที่ดีมากนะครับ แล้วก็พวกเราก็ได้เอาไป perform หลายที่แล้ว แล้วก็เห็นว่าแฟนๆได้มีการแบบ
cover คือ แอบ
cover cover มาด้วย
แอบเห็นที่แบบแฟนๆแท็กมาหรือว่าแฟนลงในโซเชียลก็แบบเออมีมีเต้นเพลง Watch Your Step ตามหรือแบบ cover ลงใน TikTok หรือในโซเชียลต่างๆว่าก็เห็นเห็นอยู่
ที่สำคัญท่อนท่อนเบรกแดนที่เห็น
อ๋อใช่
ฮะ
ท่อนท่อนเบรก
อ๋อ
ของเพลง Watch Your Step ตอนนี้พวกเรามีเอ่อ fan chant ที่ถูก create ขึ้นมาจากโดยแฟนๆครับ
อ๋อ อันอันนี้คือแฟนๆคิดหรือว่า
แฟนๆเป็นคน
แฟนๆเป็น
ที่แฟนๆ
คิด
คนคิดฮะ
คิดเลยครับ
ก็คือไล่ชื่อของพวกเราใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
เป็นชื่อเรียงตามอายุมา
แล้วก็มาจบที่
ใช่
อ๋อเล่น
BUS
จบที่ But is twelve
BUS
Bus is twelve อะไร
อันอันนี้คือแฟนเราตอนที่เราได้ยินครั้งแรกนี่คือแบบเป็นยังไงบ้าง
ตื้นตันแบบบอกไม่ถูกแบบผมผมรู้สึกว่ามันแบบเข้าเข้าทุกอย่างเลยกับเพลงแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ <laughs> เรียกว่า
มันมีมันมีพลังมากยิ่งขึ้นคือ
มีแฟนชาแล้ว
ใช่
เอาจริงผมผมไม่ได้ยินตอนที่ผมเต้นครั้งแรกคือผมไม่รู้แต่ผมไม่ได้ได้ยิน
อ่าอ่าครั้งแรกที่ไหนนะคะ
ครั้งแรกน่าจะที่
ครั้งแรกน่าจะ งาน
Busking busking ตอน busking หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
อ๋
busking ก่อน busking อันหนึ่ง
ก่อน busking
อ
ที่ไหนวะอ๋อ
Flex
งานเฟล็กครับงานเฟล็กที่ร้อยส่วนร้อยปีจุฬา
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็คือตอนนั้นนะผมผมอะตอนที่ผม perform อยู่ผมไม่ได้ยินเพราะว่าผมใส่ in-ear อยู่แล้วแบบไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอกแต่พอเหมือนเรามานั่งส่องใน X หรือนั่งเห็นใน TikTok อะไรเงี้ย
ใช่
อ๋ออ๋อแสดงว่า
คือเลยเลยได้ยิน
บนเวทีคือไม่ได้ยิน
ใช่แล้วพอมาตอน busking หรือแบบครั้งต่อมาที่ได้ Perform อ่ะก็ลองแบบผึ่งหูดู แล้วพอได้ยินแบบว่าได้ยินเต็มสองหูก็แบบรู้สึกมีพลังพลัง
ใช่ใช่
เหมือนอยากเต้นให้แรงขึ้น
ตอนเต้น ใช่เต้นได้แรงขึ้น
เป็นแบบว่ากำลังใจให้พวกเราเลยเนาะ
น่ารักมากเลย
ใช่
คือแล้วของเราก็คือแบบสิบสองคนก็คือไล่แล้วเป็นชื่อจริงด้วยใช่ป่ะคะ
เอ่อ
แล้วแต่คน
แล้วแต่
แล้วแต่คนครับเท่าผมรู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เลือกแบบว่าชื่อจริงผสมกับชื่อ
แล้วแต่คน ที่เหมาะ
stage name ที่มันแบบส่วนลงกับเพลงพอดีใช่ใช่
ไปกันได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
แต่มันลงพอดีเป๊ะเลยครับลงพอดีห้องเลย
ใช่ใช่แล้วตอนจบเขาก็แฟนๆก็ได้มีการ keep แบบ B U S Bus is twelveอะไรอย่างเงี้ยที่น่ารักมาก
ของพวกเรา
คล้ายๆกับที่เราบูมแบบว่าบูมก่อน perform ด้วย
แล้วเราแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเขาบอกไหมว่าแบบเหมือนเรียงตามแบบอายุหรืออะไรพวกนี้หรือว่ายังไง
ก็จริงดูจากดูจาก
หรือเราแบบดูเอง
ใช่
ชื่อ fan chant ที่เขาทำมาแล้วก็ดูดูดูอ๋อผมก็เห็นว่าอ้าวมันเรียงตามอายุนี่นาอะไรเงี้ย
อ๋อน่าจะ ไม่ได้เรียงตามความหล่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เรียงตามอายุก็เป็นชื่อจริงสลับกับ
นับขึ้น
stage name บ้างบางคนแต่จริงตอนนี้ผมก็ท่องได้แล้ว
ใช่
อ่า อ่ะเรามีไปกิจกรรมเนอะอะไรนะ busking ใช่ป่ะเออเป็นยังไงบ้างคะเห็นไปหลายที่เลย
ครับ ก็
อ่า busking ก็มีสองวันนะครับ
เรียกว่า
ไปทั้งหมดหกที่ก็ทุกหกทั้งหกที่ก็แบบเป็นสนุกมากๆ เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปช่วงเอ่อรายการ
ใช่
เจ็ดแปดเก้า Survival ที่เราได้ไป busking แล้วก็ได้ไปเจอแฟนๆในต่างสถานที่ แต่ว่า energy ของทุกที่ก็แบบว่าแบบ
ไม่มี drop เลยอยากขอบคุณแฟนๆที่ต้อนรับเราอย่างดีด้วยครับแบบคนมาเยอะมากจนแบบเราคิดไม่ถึงเลยตอนแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนมีส่งพลัง
ใช่
energy บวกกับเราแล้วเราก็ยิ่งมีพลังมาก
ใช่เอาจริงมัน
ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นก็มีประกาศชื่อ BEUS ด้วย
ใช่
ใช่
อะไรนะ
แล้วประกาศ
ประกาศชื่อ BEUS
ประกาศชื่อแฟนดอม
ประกาศชื่อแฟนดอม
ชื่อแฟนดัมครับ
เอาประกาศแล้วเหรอ
เอาไป
ใช่ครับประกาศชื่อแฟนดอมไปแล้วครับ
ประกาศ ประกาศตอน
ประกาศไปแล้วที่สุดท้าย
ประกาศไปวัน busking วันสุดท้ายครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เอ่อช่วง
ที่มาที่ไปหน่อยสิ
อ่า
อ่าโอเคก็
เล่าของล่องที่มาที่ไปของ BEUS
ครับ
ที่ไปที่มา BEUS โอเคก็แฟนดอมของพวกเราชื่อ BEUS นะครับสะกดว่า B E U S ก็ ตอนแรกที่เราคิดชื่อแฟนดอมขึ้นมาพวกเราก็อยากให้ชื่อนี้ relate กับคำว่า bus ที่เป็นชื่อวงของพวกเราเพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบว่า
อยู่คู่กันไป
เหมือนชื่อ ใช่ชื่อถึงแม้จะเป็นชื่ออะก็อยากจะให้แบบว่าอยู่คู่กับพวกเรากันไป BUS BEUS ซึ่งตอนที่เราคิด BEUS ขึ้นมาเราก็บอกว่าก็ยังคิดไปต่ออีกอีกหลาย ๆ ชื่อเลย
จริงๆมีหลายชื่อมากไม่ได้มีแค่ BEUS แต่ว่าเหมือนเราลองคิดไปคิดมาแล้ว ไม่รู้เวลาพูดคำว่า BEUS เหมือนหลายๆคนรู้สึกชอบความรู้สึกหรือว่าชอบเคมีที่มันเข้ากันระหว่าง BEUS กับ BUS ก็เลยเลือก BEUS
Yeah ผมซึ่ง BEUS ก็มาจากคำว่า be กับ us ที่บอกว่าเป็นเรา แต่พอเป็นชื่อแฟนดอมเราก็เอามาต่อกันให้เป็นคำเดียว จะได้มีความ unique ครับซึ่ง
ซึ่งแปลว่า
พวกเราชอบ ไอ้ feeling อ่ะที่บอกว่า
ความหมาย
มาเป็นเรามาอยู่กับพวกเรา เราชอบ feeling ที่เหมือนให้แฟนคลับมาอยู่กับพวกเราเคียงคู่กับพวกเราตลอดไป
อันนี้คือโหวตกันมาหรือว่ายังไงกันบ้าง
จริงจริงๆมันไม่ไม่ได้เชิงโหวตแค่เหมือนเราเอาแต่ละชื่อเหมือนมานั่ง
มานั่งคุยกัน
วิเคราะห์กันว่าเออชื่อนี้เป็นยังไงชื่อนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยจนเราได้คำว่า BEUS มาแล้วก็เลือกชื่อนี้เลย
อันนี้มาจากใครเป็นพิเศษป่ะมาจากใคร
ไม่
จำจำ
ไม่จำจำไม่
มาจาก
ไม่ได้
ได้
จะไม่ได้แต่ว่ามาจากพวกเราอะครับมาจาก
ใช่
ก็คือแบบว่าพูดกันออกมาแล้วคือ
BUS เอง
ใช่ครับ
ตกลงกันว่าเป็นอันนี้เลยอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ครับ แล้วก็ปกติ BUS เอ่อไม่ได้ใช้วิธีการโหวตเราจะใช้วิธีการที่
คุยกันมากกว่า
คุยกัน convince เพื่อนอะไรอย่างงี้ถ้าถ้าสมมุติว่าแบบมีคนนึงยังไม่เห็นด้วยเราก็แบบต้องคุยถ้าไม่ได้ก็ก็ต้องไปหาชื่อที่ทั้งสิบสองคนเอ่อรู้สึกว่าอ่าอันนี้แหละชื่อที่ใช่อะไรประมาณนี้
ใช่
ชื่อที่ใช่ก็เหมือนคนที่ใช่ครับ มันก็จะมาหาเราเอง
ว่า ว่าแล้ว
คนไหนคะที่ใช่คนไหนคะ
อ๋อ
คนไหนครับจาก
ทุกคนครับ
บี เอส ทุกคน
อ่ะเรามีเอ่อผลงานอะไรให้ติดตามอีกนอกจากซิงเกิลใหม่เนาะเออ
อ่า
อ่าเพิ่งสดๆร้อนๆไปเลย
Yes
ตอนนี้ก็มี อีกซิงเกิลหนึ่งอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงชื่อว่า Feeling แบบว่าอู้นะครับผมอ่าซึ่งวันนี้ก็เพิ่งปล่อย challenge เป็นเพลงท่อนฮุกท่อนฮุกแรกไปให้ทุกคนได้เห็นใน ไอ จี นะครับผมแต่ว่าเพลงหรือว่ามิวสิกวิดีโอของจริงเต็มๆเนี่ยจะมาวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้รออีกนิดเดียวอีกไม่นาน
เราพอจะร้องสดๆให้ฟังสักท่อนได้ไหม
ขนาดนี้อุ้ยเราต้องร้องท่อนฮุกเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไปร้องท่อน
ท่อนฮุกท่อนฮุก
ได้ครับต้องลอง
เพราะเมื่อกี้ท่อนฮุกปล่อยไปแล้ว
เพราะว่า
อ่าได้ได้เดี๋ยวไปลอง ลองท่อนเปิดไปจะ พูดความเอานะครับ
ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปด
Baby
ห้าหกเจ็ด
Baby ก็ฉันที ร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby fresh no limit แล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่า ooh แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน
อ่าโอเคอ่ะขออีกคำถามหนึ่งละกันเอ่ออีกวงหนึ่งของเราเนอะ
Dice
เป็นยังไงบ้าง DICE
อ่า
เขาประกาศไปแล้ว
อ่าจริงตอนนี้พวกเราก็เห็น DICE เข้ามาแบบซ้อมอยู่เรื่อยๆครับผมอืมก็เหมือนกับว่าพอจะเห็นใกล้จะเดบิวต์แล้วเราก็เห็นเขาแบบเออเราก็จะเวียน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 ใช้ห้องซ้อมกันนั่นแหละ
ใช่
แบบผัดผัดกันแล้วก็เห็นเขาว่าแบบตั้งใจเตรียมตัวสำหรับการ
ยินดีกับวง DICE นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
เพลงเพลงสุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแค่นี้พอแค่นี้พอครับ
Yeah, yeah.
อ่ะฝากส่งกำลังใจผ่านสื่อให้ทาง DICE หน่อยละกัน
ครับผม
ถือว่าเป็นรุ่นน้อง
ครับผมก็ DICE มี Debut Showcase วันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะครับ ก็ทั้งจะมีโชว์ performance แล้วก็มีทั้งโชว์ของเพลงเดบิวต์ของเขาด้วย ก็
โชว์แหละโชว์
โชว์โชว์
โชว์
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เราลงรายละเอียดเยอะไปแล้ว
เราไม่เราแค่พูดว่าโชว์ performance ไง
มีโชว์เดบิวต์
มีโชว์เดบิวต์
โชว์เดบิวต์
stage ของวง DICE ครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีกับวง DICE ด้วยครับที่ได้มาเป็นวงวงใหม่ของค่ายพวกเรา
ใช่เป็น
ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเราด้วย
ใช่เป็นเป็นรุ่นรุ่นน้องใหม่ในวงการ T-Pop แต่จริงๆก็
โตกว่าเรา
โตกว่าเราด้วยบางคนนะก็เป็นเพื่อนพวกเรา
อยู่อยู่ด้วยกันมา
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Welcome to Star Society.